New สิบแปด
รายการต่อไปโปรดติดตามชม Global Connect สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Global Connect เชื่อมโลกโยงไทยกับผมชิปจินนิยมครับ
และเมย์กนกนวลจรัสกุลโฮงค่ะ
นอนไม่หลับ
<laughs> หลายวันหลายคืนแล้วด้วยนะคะคุณชิปคะ
นี่ขนาดไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะ ขนาดไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะ
ใช่ค่ะ
คนที่เป็นคนเพศบ้านเกิดของไบเดนเนี่ยเขาบอกไม่ได้หลับแน่นอนเลยนะฮะ
ก็เพราะว่าคะแนนมันพลิกแล้วก็สูสีกันตลอด
มันลุ้นสุดๆเลย
คือหลายรัฐเลย
ครับ
โดยเฉพาะ swing state นี่ลุ้นกัน โอ้โห
ใช่ครับแต่ที่น่าแปลกใจนะครับผมก็รอมาสามวันแล้ว
ค่ะ
ตอนแรกไบเดนบอกว่าวันนี้ภายในบ่าย
น่าจะรู้เรื่องแล้วแหละ
น่าจะรู้เรื่องคือเที่ยงบ้านเรานะฮะแต่ว่าปรากฏว่าขณะนี้เนี่ยเฉพาะรัฐเดียวที่รัฐจอร์เจียเนี่ยตอนนี้เสมอกันอยู่ที่
ค่ะ อืม
สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
เสมอเท่ากันเป๊ะเลย แล้วก็
แล้วก็นับกันนานเหลือเกิน
นานมากแล้วก็คะแนนตอนนี้ทรัมป์นำอยู่แค่ สี่ร้อยหกสิบสาม คะแนน
โอ้โฮ ต้องบอกว่าเป็นหลักร้อยเลย คือเราแทบจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้เลยไหมคะคุณจิ๊บ
อ่า แต่ผมแปลกใจว่าทำไมต้องนับนานเพราะว่ามันนับไปแล้ว
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเวลาผ่านมาเกือบ
ค่ะ
สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยปรากฏว่าก็ยังคงอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่
ใช่ คือเขาบอกว่าเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ ทำไมยังถึงนับไม่จบไม่สิ้นสักทีรวมถึงคะแนนที่ทิ้งห่างมันแค่หลักร้อยแบบนี้
ครับ นานมาก
ก็เลยเกิดข้อสังเกตจากหลาย
แล้วก็
ๆ ฝ่ายกันด้วย
หลายรัฐก็เหมือนกันฮะตอนนี้มีรัฐสำคัญสำคัญคือจอร์เจียนะครับเพนซิลเวเนียนอร์ทแคโรไลนาอาริโซนาแล้วก็เนวาดานะครับซึ่งความจริงแล้วตอนนี้ถ้าหากว่าไบเดนสามารถชนะแค่ที่จอร์เจียก็จะชนะแล้วนะครับคะแนนก็จะอยู่ที่
ค่ะ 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 คือจะคว้าชัยไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบอืม
สองร้อยเจ็ดสิบเกินแล้วแต่ถ้าหากว่าที่ชนะที่เพนซิลเวเนียนี่ปิดฉากเลยทรัมป์เตรียมกลับบ้านได้เลยยกเว้นว่าจะมีการต่อสู้กันในชั้นศาลก็คงต้องใช้เวลาอีกเยอะพอสมควรทีเดียว
ค่ะ ต้องว่ากันต่อไปแต่ว่าแนวโน้มณเวลานี้ที่เมืองไทยของเราตอนนี้คือไบเดนน่าจะคว้าชัยไหมคะคุณชิปคะ
ครับ ครับ มีแนวโน้มสูงมากนะครับและที่สำคัญที่น่าสังเกตคือที่รัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
หลังจากที่อย่างที่บอกคือหลังจากที่ทรัมป์นำไป เจ็ดแปดแสนคะแนนนะฮะแต่ขณะนี้ปรากฏว่าทรัมป์นำอยู่แค่ประมาณแค่
อืม
สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง
โอ้โห จากเจ็ดแสนเหลือ
สี่หมื่นเจ็ดพัน
สี่หมื่นเลย
ใช่แล้วก็คะแนนที่ยังทางไปรษณีย์ยังมีมาอย่างต่อเนื่องนะ
คือยังนับไม่จบไม่สิ้นกันด้วย
เพราะว่าทางทางเพนซิลเวเนียเนี่ยเขาให้โอกาสหลังจากเลือกตั้งแล้วสามวันยังสามารถส่งไปรษณีย์มาทางที่บัตรเลือกตั้งลงไปรษณีย์มาได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตเพราะว่าเมื่อวานนี้ทรัมป์เงียบหายไปทั้งวันนะ
คือหายไปเลย คือดิฉันพยายามไปเช็ค
ครับ
Twitter ของทรัมป์ที่เขาใช้ในการสื่อสารกับประชาชนทั่วโลก
ครับ
หายไปไม่รู้ไป ทำใจหรือเปล่า
Like this.
คุณชิม
And I, I tell you, I will,
เครียด แน่นอนครับเพราะว่าทำงานที่
ใช่ค่ะ
ปรึกษา ก็ปรึกษาในเชิง
we can't be disgraced by having something like this
กฎหมายด้วยว่าจะทำ อย่างไรนะครับแล้วก็ต้องพยายามหาหลัก
ค่ะ
ฐานให้มากที่สุดด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ทรัมป์ออกมา
So it will be
พูด
hopefully cleared up,
ค่ะ
พูดแล้วยาวถึงสิบเจ็ดนาทีนะ
maybe soon, I hope soon,
ใช่ค่ะ
but it'll probably go through a process, a legal process.
เปิดเผยความ ในใจในหลายเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของความไม่ชอบมาพากลในการเลือกตั้งนะครับ
And as you know, I've claimed certain states and, and he's claiming states, and we can both claim.
ผมอยากจะให้ ฟังเสียงทรัมป์สักนิด ก่อนว่า วันนี้ทรัมป์พูดอะไร เป็นประโยคแรกครับ
And we think we will win the election very easily. We think there's going to be a lot of litigation because we have so much evidence, so much proof, and it's going to end up perhaps at the highest court in the land. We'll see. But we think there'll be a lot of litigation because we can't have an election stolen like, by, like this.
อืม นี่คือท่าทีของทรัมป์ดูเหมือนไม่ค่อยสดใสเหมือนกันนะคะคุณชิปไม่รู้ว่าอดหลับอดนอนหรือเปล่า
ครับ เครียดแน่นอนครับ ใช่ครับทรัมป์ก็กล่าวว่านะครับว่าคิดว่าจะชนะการเลือกตั้งได้อย่างง่ายดายแล้วก็กำลังจะมีการดำเนินคดีจำนวนมากเพราะมีหลักฐานมากมายที่จะพิสูจน์ถึงฐานสูงของสหรัฐเลยนะครับว่าสาเหตุที่ต้องฟ้องเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามองว่าจะไม่สามารถปล่อยให้มีการขโมยผลการเลือกตั้งแบบนี้ได้แล้วก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้มันเกิดความอัปยศแบบนี้แล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะได้รับการพิสูจน์ในไม่ช้าและต้องต่อสู้กับคนโกงอีกมากเลยครับ
ค่ะ คือทรัมป์เขาก็ยืนยันนะคะว่าเขาเนี่ยถูกโกง พร้อมกับมีการโพสต์ Twitter บอกว่าให้หยุดนับคะแนนได้แล้วพอได้แล้วแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ยังพูดถึงโพลด้วยนะคะ บอกว่าวันนี้เนี่ยทุกคนคงตระหนักแล้วว่าการทำโพลของสื่อมวลชน เป็นการแทรกแซงการเลือกตั้งเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง มีทั้งโพลที่กุขึ้นมาเอง แล้วก็โพลที่ปลอมมาด้วย
ครับ
เพื่อต้องการให้คนที่เชียร์ทรัมป์เนี่ยอยู่กับบ้าน แล้วก็สร้างภาพรวมว่าไบเดนเนี่ยกำลังมาแรง เพื่อจะไปลดทอนความสามารถของริพับลิกันในเรื่องของการระดมทุนหาเสียงด้วย แล้วเขาก็บอกว่าโพลที่เราเห็นเห็นเนี่ยเป็นโพลที่จ้องทำลายทรัมป์ด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็ยังมีการตอกย้ำถึงคำพูดเมื่อวานที่ Twitter นะครับว่าเอ๊ะทำให้คนสังเกตนะครับว่าทั้งที่เขามีคะแนนนำห่างในวาระสำคัญเมื่อวานเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าเวลาต่อมาก็หยุดนิ่งไปเฉยๆนะแล้วก็เริ่มหายไปอย่างลึกลับด้วยเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งต้องการดูว่าจะต้องการคะแนนอีกสักเท่าไหร่นะครับจึงต้องคอยและหาคะแนนมาเพิ่มเติมซึ่งท่านหนึ่งก็คือคะแนนจากบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์นั่นแหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งก็เป็นข้อสังเกตที่ทรัมป์เนี่ยคือเขาตั้งแง่ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งล่วงหน้าหลายเดือนแล้วนะคะว่าน่าจะไปพบความผิดปกติณจุดนี้ด้วย
ใช่ครับ
ส่วนอีกหนึ่งความผิดปกติที่ฟิลาเดลเฟียค่ะ นักสังเกตการณ์การเลือกตั้งเนี่ยเขาถูกกันให้ออกไปจากบริเวณนั้นค่ะคุณชิป
ครับ
คือก็เลยมีคนว่าเอ๊ะทำไมถึงจะเข้าไปดูทำไมถึงจะใช้กล้องไปส่องเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงทำไม่ได้ แล้วก็พบว่าจุดนี้เองเนี่ยมีปัญหามากเลยนะคะ รวมถึงเอากระดาษมาปิดหน้าต่างทุกบานด้วย เพื่อไม่ให้คนภายนอกเนี่ยเขามองเห็น คนที่ถูกห้ามเข้าไปก็เลยเกิดความไม่พอใจค่ะบางช่วงบางตอนเกิดความรุนแรงขึ้นมาด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งทรัมป์เขาก็กล่าวเพิ่มเติมบอกว่าเนี่ยต้องการเห็นการนับคะแนนที่โปร่งใส ไม่ใช่ไปนับกันเองในห้องลับๆแบบนี้
ครับ
รวมถึงจะต้องไม่มีคะแนนลึกลับ หรือว่านับบัตรที่มาหลังจากวันเลือกตั้งไปแล้วค่ะ
โอ้นี่ก็ฟ้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นในช่วงท้ายทางรัฐ
ค่ะ
เพนซิลเวเนียนะก็ยอมให้ผู้สังเกตการณ์เข้าไปได้แล้วแต่ก่อนนั้นไม่ยอมแต่ว่า
ค่ะ ไม่มีเลยอืม
ทรัมป์คงจะมั่นใจว่าเนื่องจากมีการเก็บหลักฐานสิ่งที่พูดมาคือสิ่งที่ทรัมป์บอกนะครับว่ามีข้อมูลหลักฐานที่พอจะเอาผิดได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่แค่ทรัมป์เท่านั้นนะครับรวมถึงลูกชายคนโตอย่างอีริกทรัมป์นะครับที่ต่อสู้เรื่องนี้ด้วยนะครับต่อสู้เพื่อพ่อมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับโดยวันนี้เขากล่าวว่าได้ติดตามผลการเลือกตั้งทั่วประเทศได้รู้ได้ยินเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
deadline ในการลงคะแนนรวมถึงการรับบบัตรลงคะแนนทางไปรษณีย์ด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อหมดเวลาแล้วก็ยังมีกล่องพิเศษเข้า
But I've been watching this all over the country,
มา ซึ่งถือว่าผิด กฎหมายแต่ก็อย่างว่าเพราะเป็นเขตอิทธิพลของเดโมแครต
and I hear there's a deadline, and then magically boxes appear later.
แต่ประเด็น ก็คือว่าใครจะรู้ว่า กล่องไหนเป็นบัตร
We know that's against the law, but you get in front of a Democrat judge in a Democrat city
จริง และกล่องไหนเป็นของปลอมนะ ครับดังนั้นสิ่ง ที่คุณพ่ออย่างโดนัลด์ทรัมป์
with Democrat control, and it's okay.
ทำได้ก็คือ ต้อง ต่อสู้กับทุกคนและทุก การเลือกตั้ง
Then, before you can contest it, they throw those ballots
จนตัวตายนะครับดังนั้น จึงต้องมีการเลือก ตั้งที่โปร่งใส
in one big box.
ฝ่ายเดโมแคร ตก็ต้องยอมรับเรื่องนี้เป็นเสียแต่ว่าจะโกง
Now you can't tell which one is accurate and which isn't.
จริงๆ ฟังเสียงของลูกชายทรัมป์ครับ
But I think the number one thing that Donald Trump can do in this election is fight each and every one of these battles to the death so that we get full transparency in the process. And everyone on the Democrat side should welcome this unless they're actually cheating. But I think
นี่
มีคนถามเหมือนกันนะ
the number one thing that
ค่ะ
สมมติว่าทรัมป์ต้องพลาดท่าจริงๆแล้วอนาคต
Donald Trump can do in this election is fight
ของทรัมป์จะเป็นยังไง
ใช่
each and
บางคนเสนอว่าอ่ะ
เออ
every one of these battles to the death
สมัยหน้าเลือกตั้งใหม่ก็ได้เพราะว่าทรัมป์ยังมี สิทธิ์หนึ่งสมัย
so that we get
ยังทันอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ต่อเนื่องสองสมัยยังมีสิทธิ์อยู่นะครับ
full
เออ
แต่ผมว่าอายุทรัมป์วันนั้นก็คงแย่แล้ว
transparency in
โอ้ แต่พอมาดูอายุของโจไบเดนนี่ก็น่าห่วงเหมือนกันนะคะคุณชิปคือตอนนี้
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด แล้ว เดี๋ยววันที่ยี่สิบ
อ่า
พฤศจิกายน วันเกิด เจ็ดสิบแปด
ใช่
แล้วอยู่ไปอีกสี่โอ้โห
สมัยแรกก็คือแปดสิบสอง
แล้วต่ออีกหนึ่งสมัย
ไม่ต้องต่อเป็นแปดสิบหกปีเลย
จะไหวหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลุ้นกันด้วย
ก็มีคนเสนอนะครับว่าลูกชายทรัมป์เนี่ยอย่างกับอีริกทรัมป์เป็นไปได้ไหมแต่บางคนมีมามาแปลกกว่านั้นนะเขาบอกลูกสาวทรัมป์ที่ชื่ออีเวนกาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ นี่ก็เหมาะเหมือนกันเหรออืม
สวยนะ แล้วก็อาจจะเป็นเสน่ห์จูงใจได้แต่ว่าเขาบอกว่าบุคลิก character เนี่ยสู้พ่อไม่ได้ความถึงลูกถึงคนเนี่ยอาจจะไม่ถึงเพราะฉะนั้นก็แต่ว่ายังไม่มีการตัดสินใจจากลูกชายลูกสาวนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่เขาบอกแนะนำกัน
ค่ะ ค่ะ เออเรื่องในอนาคตนี่แหละค่ะ ต้องบอกว่าคนแบบทรัมป์เขาบอกว่ามีคนเดียวแบบนี้ในโลกด้วย
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าลูกชายลูกสาวจะเจริญตามรอยทางไปด้วยหรือเปล่านะคะพาไปดูฝากฝั่งของโจไบเดนกันบ้างค่ะ
ครับ
คือเขาก็ออกมาแสดงความมั่นใจอยู่ตลอดเวลา แต่คือมาแนวแบบนิ่งๆนะคะคุณชิปพร้อมกับบอกให้ประชาชนทุกคนเนี่ย
ใช่ครับ อ่า
ชาวอเมริกันทุกคนเนี่ย อดใจรอ รอด้วยความสงบ เดี๋ยวรอผลการนับ
Been rewarded now for more than two hundred forty years
คะแนนอย่าง เป็นทางการ ด้วยแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นคำพูดที่
with a system of government, governance
ไบเดนกล่าวที่เมืองเวลลิงตันในรัฐเด ลาแวร์นะครับขอให้ผู้สนับสนุนอดทนรอคอยอย่างสงบขณะที่บางรัฐยังนับคะแนนที่คู่คี่สู
that's been the envy of the world.
สีกันมากนะครับโดยกล่าวได้ว่าประชาธิปไตยบางครั้งก็ยุ่งยากสับสนนะ
Good afternoon, folks. Senator Harris and I just completed a
ครับ และบางครั้ง ก็ต้องอดทนกันหน่อยแต่กำลังจะได้รับการตอบแทน
briefing on both COVID
การนับคะแนนนั้น เลือก
and the economic crisis facing this nation.
ก็เรียกว่าเกือบจะสมบูรณ์แล้ว
So
และจะรู้ผลในไม่ช้า
I asked everyone to stay calm,
และเป็นความภูมิใจ ตลอดกว่าสองร้อยสี่สิบปีของสหรัฐ
all the people to stay calm. The process is working.
ที่มีระบบธรรมาภิบาลจนเป็นที่อิจฉา
The count is being completed.
ของคนทั้งโลกเลยฟังเสียงหน่อยครับ
And Democracy is sometimes messy. It sometimes requires a little patience as well. But that patience has been rewarded now for more than two hundred forty years with a system of governance, governance <laughs> that's been the envy of the world.
ไบเดนบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าการลงคะแนนเลือกตั้งถือเป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะแสดงถึงเจตนารมณ์ของประชาชนดังนั้นบัตรเลือกตั้งทุกใบต้องนับคะแนนทุกใบและนั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังจะได้เห็นขณะนี้ค่ะนอกจากนี้ไบเดนก็ยังแสดงความเป็นห่วงด้วยนะคะเรื่องของโควิด สิบเก้า เพราะว่าจำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยโดยเฉพาะในสหรัฐณขณะนี้เนี่ยเสียชีวิตเกือบ สองแสนสี่หมื่น รายแล้วเขาก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับทุกคนที่ต้องจากไปจากโควิด สิบเก้า ด้วยล่ะค่ะ
โอ้โห มีเรื่องอัปเดตขึ้นมาตื่นเต้นน่าตกใจนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกที่เราบอกว่าทรัมป์นำอยู่ สี่ร้อย กว่าคะแนน
ที่จอร์เจีย
ที่จอร์เจีย ตอนนี้ไบเดนกลับมานำ เก้าร้อยสิบเจ็ดคะแนนนะครับ
เก้าร้อยกว่าแล้ว
ก็ถือเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นแต่ช้ามากนะครับ
ล่าสุดเลย
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับว่าใครจะชนะครับ
ค่ะ ค่ะ พักกันอีกครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเกาะติดผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐกันต่อค่ะ
ครับ
ใครจะคิด ใครจะนึก ว่าบริษัทพลังงานจะมาช่วยให้เติมน้ำมันน้อยลง พร้อมทั้งช่วยลดไอเสียด้วย การเพิ่มประสิทธิภาพคือความเชี่ยวชาญของเรา ที่นี่เรามีพลังงาน
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด
โปรโมชั่นพิเศษ คอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า หรือที่ ไลน์ แอด คอดี้สามสาม
ไม่คิดเลยว่า พอแก่ตัวแล้ว ชีวิตฉันจะ
เอาปูให้สิบโลนะ แล้วก็หมึกสี่แล้วก็กุ้ง
มีเงินใช้จ่ายเป็นของตัวเองได้อย่างสบายใจ อยากได้อะไรก็มีจ่ายตามที่ต้องการ และไม่ต้องรอโชคลาภ
มีใช้สบายใจกับไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้เมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาท โทรเลย ศูนย์สอง สองสี่แปด เก้าหนึ่งหนึ่งห้า
มาเลยมาเลยกับข้าวเต็มโต๊ะเลยลูก
โตเป็นหนุ่มแล้วหลานยาย แต่ไม่มีเงินให้หลานกินขนมเลย
แต่มีทอง
แม่ แล้วแม่มีเงินพอใช้หรอ
พอ ก็ตั้งแต่ที่เราซื้อประกันให้แม่นั่นแหละ
ให้คุณและลูกหลานมีเงินใช้สบายสบาย รับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาท เมื่อครบสัญญาโทรเลย ศูนย์สอง สองสี่แปด เก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ห้า หรือหากเสียชีวิตระหว่างสัญญารับเงินก้อนสูงสุด หกแสน บาทเช่นกัน กรณีเสียชีวิตใน สอง ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้ว บวกเงินเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าว และกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลย ดีที่สุดนะครับ สมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี เบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ เก้า บาท สมัครง่าย ไม่ต้องตรวจ และไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้ รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาท เมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปี รับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาท เมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิต โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า
พวกเรารักแม่นะคะ
ขอบใจนะลูกที่ทำให้แม่มีความสุข
ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
โอ้หมดสิทธิ์แล้วมั้ง
ค่ะ
<laughs> ทรัมป์น่าจะหมดสิทธิ์แล้ว
โอ
เพราะว่าดูตอนนี้เนี่ยที่จอร์เจียไบเดนนำไป
้ ค่ะ
เก้าร้อยสิบเจ็ด คะแนน รัฐเนวาดาไบเดนก็นำนะครับ
อืม
อาริโซนาก็นำไปนะครับนำเยอะด้วย
ค่ะ
เหลือแค่เพนซิลเวเนีย
ต้องลุ้นกันนะ
ซึ่งจี้กันติดๆเลยนะครับ
ค่ะ
ต่อให้ชนะที่เพนซิลเวเนียก็ก็ถือว่าแพ้แล้วเพราะว่าหากจอร์เจียที่เป็นของไบเดนไปเนี่ยตอนนี้ไบเดนก็ได้
อืม ค่ะ
สองร้อยยี่สิบ แน่นอน
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่ารัฐจอร์เจียเนี่ย
ครับ
คือก่อนเข้ารายการเราเพิ่งรายงานไปว่าทรัมป์เนี่ยเขานำมาสี่ร้อยใช่
ใช่ครับ สี่ร้อยหกสิบสาม
แต่คือพอดูแป๊บเดียวคุณผู้ชมไม่กี่นาที
ครับ
อ้าว ไบเดนกลับมาพลิกชนะนำอยู่ เก้าร้อยสิบเจ็ด แล้วเรื่องของการนับคะแนนเนี่ยผ่านไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณชิป
ใช่
คือน่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วด้วย
คือตอนนี้ฟันธงแน่นอนครับ ต่อให้ทรัมป์ไปฟ้องร้องทั้งสี่รัฐเนี่ยนะครับ
ไหวไหมคะ
โอกาสที่จะชนะสักรัฐสองรัฐก็คงจะยาก ถึงจะชนะคะแนนก็ไม่พออยู่ดี
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าแน่นอนครับว่าไบเดนเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหกแน่นอนแต่ว่าปฏิกิริยาเหล่านี้เนี่ยปฏิกิริยาเหล่านี้เนี่ยโหฝ่ายทรัมป์คงไม่พอใจอย่างแรง
สี่สิบหกแล้วต้องบอกว่าเป็นว่าที่นะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าอย่างแรง
ถูกต้อง คือถึงขั้นออกมารวมตัวกัน
ครับ
แล้วก็ออกมาประท้วงกันด้วย
ครับ
คือต้องบอกว่าคนที่เขาเชียร์ทรัมป์กับคนที่เขาเชียร์ไบเดนเขาก็ออกมาแสดงจุดยืนกันอย่างชัดเจนนะคะคุณทิพย์แต่ว่าพอมาเจอกันก็อาจจะเกิดการปะทะกันบ้างโดยเฉพาะในเพนซิลเวเนียค่ะ
ครับ ใช่
กลายเป็นจุดที่เขาเรียกกันว่าจุดเดือดไปแล้วเรียบร้อย
ครับ จะเห็นว่านี่เป็นภาพทั้งฝ่ายสนับสนุนทรัมป์และฝ่ายสนับสนุนไบเดนนะครับ
ค่ะ
ต่างไปแสดงพลังกันที่ภายนอกศูนย์ประชุมแห่งเพนซิลเวเนียนะครับในเมืองฟิลาเดลเฟีย ที่ผลการเลือกตั้งออกมาสูสีกันมาก ทั้งที่ทรัมป์เคยนำโด่งอยู่กว่า เจ็ดแสน คะแนนนะครับ แต่การนับคะแนนที่ส่งทางไปรษณีย์ที่มีจำนวนเป็นล้านทำให้การนับคะแนนล่าช้า และปรากฏว่าไบเดนสามารถตีตื้นขึ้นมาได้อย่างเหลือเชื่อทำให้ฝ่ายสนับสนุนทรัมป์ต้องการให้ยุติการนับคะแนนในรัฐนี้นะครับ เพราะเชื่อว่าน่าจะมีการโกงการเลือกตั้ง แต่ฝ่ายรีพับลิกันเองก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานใดๆมายืนยันได้ ขณะที่ฝ่ายสนับสนุนโจไบเดนบางคนก็ประณามทรัมป์ว่าเป็นเผด็จการที่กำลังขโมยผลการเลือกตั้ง ก็เรียกว่าอะไรย้อนกลับซะเลย
ค่ะ
ครับ ลองฟังเสียงหน่อยนะครับ
We refuse to accept a fascist America.
Count all the votes. Trump Pence out now. This is a coup. Trump is doing a rolling coup to steal these elections, and it's illegitimate.
ส่วนฝ่ายที่เชียร์ทรัมป์นะคะก็บอกว่าคือเขากำลังมีการคอร์รัปชันกัน คือพูดทำนองเดียวกับทรัมป์เลยคุณชิปคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็บอกว่าโดยเฉพาะรัฐ swing state อย่างเพนซิลเวเนียนี่แหละ ที่มีการหยุดนับคะแนนการเลือกตั้ง เพื่อที่จะนำบัตรเลือกตั้งปลอมเข้ามาด้วย ถามว่าเข้ามาทำไมเขาบอกว่าเข้ามาเพื่อที่จะเบี่ยงเบนผลการเลือกตั้ง เพื่อจะให้โจไบเดนชนะ โดยที่ยังไม่ได้ใส่บัตรเลือกตั้งปลอมเอาไว้ก่อน จนกระทั่งพอรู้ว่าเอ๊ะคะแนนขาดขาดหรือยังเท่าไหร่ถึงจะเฉพาะถึงจะชนะก็จะนำบัตรเลือกตั้งที่ว่านี้มาใส่เพิ่มเติม
ครับ
นี่เป็นข้อสังเกตการณ์ของคนที่เชียร์ทรัมป์นะคะ เขามองไปถึงขั้นนั้นเลย เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ครับ
Corruption is going on in the swing states. They stopped the election on election night so they could stop and go get some fake ballots so they could win. They couldn't put the fake ballots in before because then they would put it over the top. They had to know exactly how many they needed to win or they would absolutely know it was fraud. But they're committing fraud right now.
ครับต่อจากนั้นก็คนที่สนับสนุนทรัมป์ยังมองได้ว่ากระบวนการนับคะแนนเลือกตั้งในครั้งนี้มีปัญหาแน่นอนครับเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นใครในการส่งมอบและรับบัตรเลือกตั้งนะครับซึ่งไม่มีประเทศไหนหรือก็มีก็น้อยมากนะครับที่จะทำอย่างนี้
ค่ะ คือฝ่ายที่เชียร์ทรัมป์เขาก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็มองว่า โอ้โห โกงแน่เลยอ่ะขนาดเขาจะขอเข้าไปดูในคูหาเลือกตั้งยังทำไม่ได้เลยทำให้ความคิดเห็นแบบนี้เกิดการเผชิญหน้ากันสำหรับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ครับ ใช่ครับ
มีการโต้แย้งแล้วก็ท้าทายกันพอสมควร บางจังหวะเนี่ยถึงขั้นยกนิ้วมานิ้วหนึ่งด้วยคุณชิป ซึ่งเป็นนิ้วที่ไม่ค่อยเหมาะสมเนี่ยแหละเพื่อแสดงถึงความไม่พอใจ
ครับ
แล้วก็มีป้ายเรียกร้องให้นับทุกคะแนน รวมถึงป้ายที่สนับสนุนสิทธิของคนผิวสี แล้วก็ป้ายสโลแกนหาเสียงของทรัมป์ด้วยนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะคุณชิป
Make America Great Again ครับ
เออไม่รู้ว่าจะ again อีกครั้งได้ด้วยหรือไม่นะคะเช่นเดียวกับป้ายร้องให้หยุดการนับคะแนน
ครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับความต้องการของทรัมป์ค่ะ ที่เขายื่นเรื่อง บอกว่าให้ยุติการนับคะแนนได้แล้ว โดยเฉพาะที่รัฐจอร์เจีย เพนซิลเวเนีย ซึ่งทรัมป์ก็ทวิตข้อความวันนี้นะคะ บอกว่าให้หยุดนับคะแนน คือโพสต์แบบนี้เลย ทวิตแบบนี้เลย
ใช่ครับ ครับทรัมป์ยังกล่าวสั้นๆเมื่อวานนี้นะครับว่าเขายังมั่นใจว่าจะชนะการเลือกตั้งซึ่งหากมีการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็จะชนะได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ถ้านับบัตรเลือกตั้งที่ผิดกฎหมายเพื่อพยายามขโมยผลการเลือกตั้งหรือนับคะแนนบัตรที่มาทีหลังนะครับจากวันเลือกตั้งซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากก็อาจจะมีปัญหาต้องตรวจสอบอย่างเข้มงวดทีเดียวครับไป
The legal votes, I easily win. If you count the illegal votes, they can try to steal the election from us. If you count the votes that came in late, we're looking at them very
ไปดูอีกหนึ่งรัฐค่ะที่มิชิแกนต้องบอกว่าที่นี่เขาเผชิญหน้ากันด้วย
ครับ
ระหว่างกองเชียร์ของทรัมป์กับกองเชียร์ของไบเดนโต้เถียงกันด้วยถ้อยคำรุนแรงเลยนะคะคืออีกฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกว่าฝ่ายทรัมป์เนี่ยคือจะออกมาทำลายผลการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วก็คือพูดว่ามันไม่ได้โกงอ่ะแล้วก็อยากให้นับทุกคะแนนเสียงด้วยนะคะขณะที่กองเชียร์ของทรัมป์เองบางคนก็เสนอว่าต้องมีการตรวจสอบบัตรเลือกตั้งทุกใบเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นบัตรที่ผิดกฎหมายเนี่ยมีเป็นล้านล้านใบเลยแล้วก็บอกว่าเป็นบัตรของประชาชนที่ลงทะเบียนโดยผิดกฎหมายถ้ามีการตรวจสอบอย่างชัดเจนก็มั่นใจนะคะว่าทรัมป์เนี่ยจะคว้าชัยชนะเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ใช่ครับ แต่มีคำพูดที่เจ็บแสบจากฝ่ายที่สนับสนุนไบเดนนะครับเขาบอกคนที่มาสนับสนุนทรัมป์ว่าพวกนี้ทำตามคำสั่งของนายทาสนายทาสก็คือทรัมป์นั่นเองนะครับก็เป็นคำพูดที่แน่นอนต้องยกนิ้วให้
ค่ะ โอ้ ค่ะ
นะครับกองเชียร์ทรัมป์บางคนก็บอกนะครับว่าเดโมแครตนั้นกำลังโกงเพราะคนในมิชิแกนเพิ่งเปลี่ยนจากรัฐสีน้ำเงินซึ่งก็หมายถึงพรรคเดโมแครตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นรัฐสีแดงซึ่งหมายถึงพรรครีพับลิกันเมื่อสองสามวันนี้เองนะครับถ้านับคะแนนเลือกตั้งทุกใบก็ยังมั่นใจว่าทรัมป์จะชนะนะครับบางก็บอกว่าสหรัฐนั้นพยายามเรียกร้องให้ประเทศอื่นๆนั้น มีการจัดการเลือกตั้งอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับแต่สหรัฐนั้นกลับไม่ยุติธรรมเสียเองทำให้ต้องออกมาประท้วงในวันนี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับจะเห็นว่าบอกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนผิวดำที่มีการตั้งข้อหาว่าทรัมป์พยายามที่จะใช้ความรุนแรงคนแบบนี้ปรากฏว่ามากกว่า
ค่ะ
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับออกมาเลือกทรัมป์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าคนอเมริกันนี่เขาอินกับการเมืองเหมือนกันนะคุณชิปแล้วครั้งนี้อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์เพราะว่าหลายคนออกมาใช้เสียงเลือกตั้งทั้งล่วงหน้าแล้วก็วันที่สามพฤศจิกายนทำให้ผลการเลือกตั้งมันมีผลต่อเขาจริงๆเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับ ครับ ที่น่ากลัวที่หนึ่งคือที่อาริโซนาที่กำลังสูสีนะฮะเขาบอกที่นั่นถึงกับมีการตั้งรั้วเลยนะ
ค่ะ โอ
มีการจัดตั้งรั้วประกอบการติดตั้งเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเขาก็เกรงว่าอาจจะมีเหตุการณ์รุนแรงตามมานะครับเพราะว่าอาริโซนาต้องไม่ลืมว่าเป็นรัฐถิ่นเก่าของรีพับลิกันนะครับตั้งแต่สมัยจอห์นแมคเคนแต่ว่ามาครั้งนี้นี่มาเสียท่าให้กับทางเดโมแครตซึ่งทางคนทางอาริโซนาบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมป้องกันในการที่จะมีคนที่สนับสนุนทรัมป์ออกมาก่อเหตุรุนแรงด้วยนะครับ
้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะถึงขั้นเตรียมรั้วเหล็กกันแบบนี้เลยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งความกังวลนะคะที่คนทั่วโลกจับตามอง
ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าผลการเลือกตั้งประกาศออกมาแล้วจะมีทีท่าท่าทีอย่างไรของคนชาวอเมริกันซึ่งเราก็เห็นว่าโอ้โหหลายรัฐเลยที่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นงานหนักแล้วก็งานเข้าเลยนะคะสำหรับทีมงานหาเสียงของทรัมป์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังวุ่นเลยค่ะไม่ได้วุ่นเรื่องอะไรวุ่นไปหาหลักฐานว่ามันมีการโกงการเลือกตั้งจริงๆ
ใช่ ครับ
อืม
นี่ก็เป็นโฉมหน้าของทีมงานหาเสียงซึ่งมีตำแหน่งใหญ่โตนะฮะผู้หญิงที่ชื่อว่าปาล์มบอนดีนะครับเป็นอดีตอัยการสูงสุดของฟลอริดาในฐานะตัวแทนของทรัมป์นะครับได้แถลงที่ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งในเมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียนะครับว่าได้มีการยื่นเรื่องต่อศาลและศาลได้อนุญาตให้ผู้สังเกตการณ์นั้นเข้าไปดูการนับคะแนนในฟิลาเดลเฟียได้แล้วแต่ขณะนี้เสียงของประชาชนกำลังถูกทำลายเพราะไม่สามารถจัดการนับคะแนนได้อย่างถูกต้องเหมาะสมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการเคลื่อนย้าย
ค่ะ
barrier หรือที่กั้นซึ่งมีความสูงถึงหกฟุตเข้ามาแล้วก็นำเครื่องนับคะแนนซึ่งอยู่แถวหน้าออกไปไปไว้ด้านหลังของอาคารนะครับถือเป็นความไม่ชอบมาพากลและขัดคำสั่งของศาลซึ่งทางรีพับลิกันจะจับตาดูสถานการณ์นี้โดยไม่ไปไหนเลยครับ ส่วนคนนี้ก็เป็นที่
Our votes are being suppressed. We cannot count the votes properly. What's happening is they have moved the barrier up to six feet, but they took away the ballot machines that were in the front row and moved them to the back.
ส่วนที่ปรึกษาอาวุโสด้านการหาเสียงของทรัมป์อีกคนนึงเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ
ครับ
บอกว่าในอำเภอของเคาน์ตี้นี้เนี่ยยังไม่ลงมาดูแลยังไม่ได้มาบังคับใช้กฎหมายตามคำสั่งของศาลเลย ก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองฟิลาเดลเฟีย คือมันมีอะไรที่จะต้องปิดบังแล้วก็เรียกร้องว่าขอให้เปิดประตูเพื่อให้พวกเราเนี่ยเข้าไป
ครับ
เอารั้วกั้นออกไปเพื่อให้เห็นการเลือกตั้งที่เสรีแล้วก็ยุติธรรมด้วย แล้วเขาบอกว่าการที่เอารั้วมาตั้งตั้งแบบนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเขาเป็นจิงโจ้อยู่ในกรงเปรียบเทียบเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเองควรจะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านี้ไหม แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ไปไหนจนกว่าจะได้เห็นการนับบัตรเลือกตั้งทุกใบ แล้วก็ประกาศผลออกมาค่ะ
ครับ
This makes it look like a kangaroo court. We deserve better, and we're not leaving till we witness every single vote that transpires in here. This
โอ้ก็ยังมีปฏิกิริยาจากหลายฝ่ายนะครับอย่างที่ลาสเวกัสรัฐเนวาดานะครับนายริชาร์ดเครเดลซึ่งเป็นอดีตผู้รักษาการอำนวยสำนักข่าวกรองกลางของสหรัฐเนี่ยนะครับในฐานะตัวแทนของริพับลิกันก็ออกมากล่าวนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าการนับคะแนนในเนวาดานั้นเป็นการนับที่ผิดกฎหมายเช่นกันซึ่งก็มีการตั้งคำถามกับทางการไปแล้วแต่ก็ไม่มีคำตอบยังคงนับคะแนนต่อไปซึ่งถือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้แท้จริงแล้วเป็นเรื่องของความโปร่งใสนะครับไม่ใช่เรื่องการเมืองช่วงนี้ทีมหาเสียงและทีมที่ปรึกษาของทรัมป์คงต้องทำงานหนักมากในการหาพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าการนับคะแนนเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมตรงไหนครับ
พักกันอีกครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับไปอยู่ด้วยกันต่อใน Global Connect ค่ะ
ครับ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ ลองหันมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะของอาจารย์วิโรจน์ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังเพิ่มด้วยส่วนผสมของสารสกัดถั่งเช่า เห็ดหลิงจือ และเก๋ากี้กลิ่นหอมน่าทาน รสชาติเข้มข้นหวานมัน อร่อย กลมกล่อม ถูกใจคอกาแฟแน่นอน อร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้ อร่อยกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดถั่งเช่า เห็ดหลิงจือ และเกากี้อีกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ กาแฟอาจารย์วิโรจน์ห้ากล่องปกติ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สอง กล่อง โทรด่วนที่ ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ทั้งหมด เจ็ด ชิ้น จากปกติ สี่พันแปดร้อยสามสิบ บาท ลดกว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
คนที่กลัวความรุนแรง
ค่ะ
ก็มีการตอกย้ำเหตุการณ์เหมือนกันนะเพราะว่าฝ่ายที่สนับสนุนทรัมป์เนี่ยเขาก็ไปแสดงกันพูดจาจกป้ายก็ว่ากันไปแต่ว่ามีกลุ่มเรียกว่ากลุ่ม
อืม ค่ะ
Proud Boy กลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงนะต้องพกอาวุธมาด้วย
ต้องบอกว่าไม่ได้มามือเปล่าเลยนะคุณชิป
ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ครับ
นี่ค่ะ
เนี่ยฮะจะเห็นว่ามีกลุ่มทั้งซ้ายทั้งขวาใครที่สนับสนุนทรัมป์ก็มากันได้แต่ก็มีกลุ่ม Proud Boy เขาบอกว่าต้องพกอาวุธด้วยนะเพราะว่าเขาบอกว่าการเลือกตั้งทั่วไปหลายครั้งเนี่ยมันมีเหตุการณ์ความรุนแรงเพราะฉะนั้นก็เลยต้องติดอาวุธมาเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าเรื่องของของการพกพาอาวุธเนี่ยอเมริกาเขาอนุญาตนะแต่ต้องมีการตรวจสอบเขาเรียกว่าภูมิหลังของแต่ละคนอย่างใกล้ชิดอย่างที่ว่าเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
สิบหกล้านห้าแสนคนนะที่ทาง เอฟ บี ไอ ต้องตรวจสอบประวัติว่าควรจะมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองหรือไม่ในปีนี้ครับ
แล้วคือเขาบอกว่าคือยอดการสั่งซื้ออาวุธเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นด้วยในช่วงที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่ากลุ่ม Proud Boy ที่เขาพกอาวุธมาเนี่ยบางคนบอกว่าเขาพกมาเฉยๆนะคุณชิปไม่ได้ตั้งใจจะมาทำร้ายใครซึ่งชาวอเมริกันเนี่ยไม่ว่าจะซ้ายหรือว่าขวาต่างคนก็ต่างเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนปกติ
ครับ อ่า
แต่ก็มีคนบ้าคลั่งอยู่บ้าง
ครับ
แต่ว่าต้องไม่ปล่อยให้ผลการเลือกตั้งถูกขโมยไปด้วยฝีมือของเดโมแครตหรือว่าสื่อกระแสหลัก ขณะคนที่เชียร์ทรัมป์เองก็บอกว่าการมาชุมนุมเนี่ยเพื่อจะประกาศชัยชนะในนามของพระเยซู เพื่อจะประกาศว่าทรัมป์เนี่ยจะชนะการเลือกตั้งในนามของพระเยซูด้วยล่ะค่ะ
แม้พูดถึงสื่อกระแสหลักเป็นเรื่องนะครับเรื่องที่มาได้อย่างที่อาริโซนาเนี่ยตอนแรกเราก็รายงานผลนึกว่าชนะไปแล้วด้วยซ้ำไปเป็นของไบเดนนะครับแต่ปรากฏว่าในที่ในขณะที่มีการรายงานว่าชนะไปแล้วเนี่ยการนับคะแนนเพิ่งเริ่มได้เพียงนิดเดียวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ในบางรัฐยังไม่มีการนับคะแนนด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนอาริโซนาเลยออกมาแสดงความไม่พอใจเพราะถือว่าเสียหายกับทางอาริโซนาที่เป็นแฟนของทรัมป์ไม่น้อยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ คือบางคนบอกว่า อ้าว ไปดูสื่อกระแสหลักของอเมริกัน แล้วก็ไปเชื่อซะแล้วแบบนี้ แต่ความจริงแล้วการนับคะแนนยังไม่ได้จบไม่ได้สิ้น
ใช่ครับ
เขาก็เลยออกมาประท้วงรวมถึงวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
สื่อกระแสหลักกันด้วยล่ะค่ะ คุณชิปคะมาอัปเดตผลคะแนนกันหน่อย ต้องบอกว่าที่รัฐจอร์เจียนี่คือลุ้นแบบสุดๆเลย
ครับ
อย่างที่บอกว่านับคะแนนไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกนิดเดียวไบเดนเนี่ยพลิกกลับมาชนะ
ครับ
เก้าร้อยสิบเจ็ด เสียงด้วยกันตอนนี้ที่นำอยู่ คือทรัมป์เนี่ยตามอยู่แล้วรัฐนี้คือมี สิบหก เสียงค่ะ
ใช่ครับ
คือจากเดิมที่ไบเดนได้ สองร้อยห้าสิบสามไปบวกกับ
ห้าสิบสาม
สิบหก
ก็เป็นสองร้อยหกสิบเก้า
โอ้โห อีกหนึ่งแต้ม ถ้าเกิดว่าใครสองร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ก่อน คว้าชัยไปเลย
ซึ่งมีโอกาสมากนะครับเพราะสี่รัฐสามรัฐที่เหลือเนี่ยไบเดนก็นำค่อนข้างเยอะยกเว้นฟิลาเดลเฟียซึ่งผมเชื่อว่าทรัมป์ก็แพ้แน่นอน
ค่ะ อืม คือไม่น่าจะพลิกต่อจากนี้แล้ว
ครับ
คือสิ่งที่สำคัญที่มองต่อจากนี้ไปคือจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการแล้ว
ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่ต้องขบคิดกันต่อนะคะสลับพาไปดูเรื่องของโควิด
ยาวครับยาว ครับ
สิบเก้า กันบ้าง ตอนนี้ที่อังกฤษเขาล็อกดาวน์เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ รวมถึงบอกให้ประชาชนเนี่ยใจเย็นๆใจร่มๆหน่อย บางคนบอกว่าไม่พอใจมาตรการล็อกดาวน์คุณชิปออกมาประท้วงกันด้วย
ครับ ครับก็การประท้วงมีขึ้นที่จัตุรัสทราฟัลการ์นะครับกลางกรุงลอนดอนหลังจากมาตรการล็อกดาวน์ครั้งใหม่เริ่มมีผลบังคับใช้ทั่วประเทศเพื่อยับยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันแห่งอังกฤษ ได้เรียกร้องให้ประชาชนสามัคคีและร่วมมือกันอีกครั้งในการล็อกดาวน์ครั้งที่สองซึ่งขอให้ชาวอังกฤษทั้งประเทศ ห้าสิบหก ล้านคนนั้นจำกัดตัวเองด้วยการอยู่กับบ้านนะครับและหยุดการทำธุรกิจเป็นเวลา สี่ สัปดาห์หรือสิ้นสุดในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ครับ
ค่ะ พอไปดูตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในอังกฤษนะคะ ต้องบอกว่าอยู่เกือบ
ครับ
สี่หมื่นแปดพัน รายด้วยกัน ติดเชื้อเนี่ยคือทะลุล้านไปแล้วนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะวันเดียวเมื่อวันพุธที่เขานับกันเนี่ยเสียชีวิตถึง สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน
ครับ
คือรัฐบาลอังกฤษเขาก็เรียกร้องละค่ะ บอกว่าให้ประชาชนเนี่ยคือเข้าใจมาตรการกันหน่อยเรื่องของการล็อกดาวน์ เพราะว่าอยากจะให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้อีกครั้งหนึ่ง หลายคนคาดหวังนะคะว่าช่วงคริสต์มาสที่จะถึงนี้จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวก็เลยอาศัยขอความร่วมมือจากประชาชนแต่ในภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ใช่ครับ
มีประชาชนบางส่วนก็ไม่พอใจ
ไม่พอใจครับ
ตำรวจเองก็ต้องมาควบคุมตัวแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้เองผับบาร์ก็ปิดอยู่ด้วยใช่ไหมคะที่อังกฤษ
ใช่ครับบางคนก็บอกว่าไม่เชื่อข้อมูลนะอาจจะเป็นลักษณะเหมือนว่าต้องการประโคมข่าวให้ให้หวาดกลัวกันเยอะ
ค่ะ อืม
บางคนถึงก็บอกว่ามันน่าจะหายไปตั้งแต่ล็อกดาวน์ครั้งแรกตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือยังมีผู้ติดเชื้ออยู่เยอะไม่ใช่แค่อังกฤษนะ
ค่ะ ค่ะ
องค์การอนามัยโลกเองก็ออกมาเตือนล่าสุดเลยครับวันนี้เองบอกว่า
ยุโรป
ภายในกุมภาพันธ์เนี่ยถ้าหากว่าสามารถใช้มาตรการป้องกันได้ดีเนี่ยก็จะสามารถรักษาชีวิตของชาวยุโรปทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ อืม
ประมาณสัก สองแสนกว่าคนก็เป็นเป็นคำเตือนจากองค์การอนามัยโลกครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ รวมถึงบ้านเราก็เตือนกันทุกวันเลย ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกสวมใส่หน้ากากกันบ่อยๆด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาสำหรับ Global Connect แล้วค่ะ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ